สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาเปลี่ยนมุมอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้ส่งเสียงได้เต็มที่ <laughs> พอขึ้นไวนะคะ ทำงานเสร็จไว เดี๋ยวนะ แป๊บ 3 ทุ่ม จะ 4 ทุ่มแล้วไวหรือ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ปีนี้นะคะ ปีนี้คุณจะได้พบเจอ เอ้ย คุณจะได้แต่งงานไหมนะคะ เป็น อันนี้ไม่ต้องอินนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับใครได้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูไพ่กันนะคะ ให้เลือกกองไพ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนะคะ ภายในปีนี้คุณจะได้แต่งงานหรือเปล่า คุณมีนะคะ มีแนวโน้มดีกว่าเนาะ มีแนวโน้ม จะได้แต่งงานไหมนะ ดูเพื่อความแบบสนุกสนานนะคะ ไม่ต้องอินนะ ถ้าเกิดว่าอุ๊ยปีนี้ฉันดูแล้ว ฉันเลือกกองไพ่แล้ว ฉันไม่ได้แต่งก็ไม่เป็นไรนะ มันก็คือมันไม่ได้ทุกพลังงานนะคะ เพราะว่าคนดูเยอะ และคนที่เกิดราศีคุณน่ะ ดวงที่คุณมาเลือกกองเนี่ยก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องนอยนะ ดูเพื่อความสนุกสนานขำขันนะ ก็รับพลังงานบวกๆไปแล้วกันนะคะ จะเป็น Pick a Card นะ Pick a Card คืนนี้นะ เรามาดูกันว่า เราก็มาเล่นนะคะ เดี๋ยวหมอจะเล่นด้วย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวหมอจะเล่นด้วยนะคะ อ่ะ นะคะ จะมี 3 ตัวเลือกให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ Tattoo Tarot deck ที่ 1 นะคะ deck ที่ 2 อันนี้นะคะ deck ที่ 3 อันนี้นะคะ ทำสมาธินะคะ นึกถึงตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะใช้ Love Oracle นะคะ guideline ให้คุณว่าพลังงานที่เข้ามาหาคุณน่ะ มันเป็นแต่งไปแล้วมันจะแบบแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค มานะคะ คือหมอก็คิดว่าหมอขึ้นมาไวนะเนี่ย พอดูนาฬิกา เอ้า จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ คืนนี้อาจจะต้อง ได้สวดมนต์หรือเปล่า ถ้าสวดทันก็สวดนะคะ สวดไม่ทันก็ ต้องผัดอีกแล้ว เมื่อคืนนี้นอนเกือบตี 2เนี่ยนะคะตี 1:30นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกเด็กนี้เนาะกองไพ่เนาะวันนี้เดี๋ยวผมก็ฟูนะคะ วันนี้กินน้ำทั้งวันเลยใครกินน้ำทั้งวันบ้างนะคะ เม้นมา สนุกสนุกมาคุยกันได้นะคะ เพราะว่าวันนี้หมอกินน้ำทั้งวันเลยน้ำเปล่าอ่ะเพราะว่ามันร้อนมาก นะคะ บ้านไม่ใหญ่ไม่โต โลไม่มีจะโชว์ แต่งตัวก็ไม่โก้แต่ไม่โง่นะครับ โอเคมาทำไมคุณได้เนี้ยมันหล่นมา3อันก็เอาเลยนะ ว้ายคุณเป็นชาวธาตุน้ำ เพิ่งจะเจ็บปวดแล้วก็มีสถานการณ์หยุดนิ่งกันไปในความสัมพันธ์นะคะเพิ่งจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะคุณที่มาเลือก เด็กที่1นะคุณเพิ่งจะเดินออกในความสัมพันธ์มาหรือเปล่านะคะ8ถ้วยมาเลย นะคะ8ถ้วยนะ <coughs> ไม่ได้ยินนะคะรบกวนให้ใส่สมอนะคะ <coughs> หมอแบบไม่ค่อยสบายQueen of Cup นะคะเนี่ย คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะ เน้นหนักแล้วก็ สี่ดาบ คือตอนนี้คุณอาจจะกลับมาเล่นโซเชียลมากขึ้นนะจากเมื่อก่อนถ้ามันเป็นสี่ดาบแบบ upright เนี่ยก็แสดงว่า คุณอาจจะหยุดนิ่งไปคุณอาจจะหยุดนิ่งมานานแล้วตอนนี้คุณกลับเข้ามาสู่สังคมโซเชียลใหม่นะคะอาจจะมีการโพสต์มากขึ้นนะคะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเพื่อนในโซเชียลมากขึ้นนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานคุณอาจจะไปพักฟื้นรักษาตัวอาจจะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ